เคก็สวัสดีพ่อพี่น้อง
part เดียว
มาแล้วน่ะ
ด้วยนะฮะวันนี้ก็
มันไม่
ไม่
มา
นี่
เอา
พบกับผม
มึงไม่อ่านมัน
พบกับผม Kra Prow อีกแล้วนะฮะเราก็อยู่กันใน Game นะฮะ Killing Floor นะฮะก็
ดูยิ่งป่วยแล้วตอนเนี้ย
Killing Floor นะฮะ
Killing Floor ใช่ฮะวันนี้ถามว่าเรามาทำอะไรนะฮะเห็น Game ยิงผีงี้แล้วไม่ได้มายิงผีนะฮะ
มาปลูกผักฮะ
เราปลูกต้นไม้ฮะ
เรามา
ละมา
อ่าเรามา
ยิงซอม
ละไม้ผีผ้า
ปลูกดอกลิลลี่ฮะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรามาดำน้ำไม่ไม่ครับ
เรา
เฮ้ย
เรามาปลูกดอก
ออกออก
ปิด
ลิลลี่ฮะ
โหข้างหลังโอ้โห มาดูข้างหลังแบบไหนมาดูข้างหลังด้วย
โอเคฮะ
โอ้
ตอนนี้
โอ้โห
พี่โบ๊ทขาดการเชื่อมต่อนะฮะ
โอ้โหมาเป็นฝูงนะฝูงอะไรเนี่ย
ปลูกอะไรฮะปลูกอะไร
ยิงมันมันมืออีไส้
อุ้ยนี่มัน นี่มันฝูงลิงชัดๆ
เมื่อกี้ไส้ซอมบี้อ่ะแม่งมันทะลุผ่านหน้าเลยอ่ะจะอ้วกอ่ะ
โอ้โห Killing Floor สาม ดี อ่ะ
เออแม่ง
พอตามดิ
เฮ้ยจะออกทำไมเฮ้ยกูอยู่กูอยู่ข้างนอกนี่พี่ พี่
<laughs>
เฮ้ยไอ้พี่ไอ้พี่อ่ะพี่ครับ
เอา
ใครล็อก
พี่
เออ
พี่ล็อกมาแล้วผม
ใครใครใคร
อุ้ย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 
พี่
ล็อกเนี่ยพี่กินยา
พี่ พี่กินเร็ว
อะไรพี่แก้อยู่พี่แก้อยู่อย่าอย่า
พี่
เร็วเร็ว
มา
กินยา
อย่ามา
เร็วเร็ว
ยา
กะเพราคนเดียวเลยเนี่ย
พี่กินยา
เนี่ยมีเลขมีเลขขึ้นด้วยเนี่ย
เร็ว
พี่กิน
พี่เร็วเร็วอย่าเล่นกันดิวะกูอยู่นี่
พี่กินเดี๋ยวพี่บอสตาย
กูออกมาตั้งนาน
การตายนี่อโลเหลือเกิน
ได้ข้าวได้ข้าวมันเหลือตัวเดียว
พี่ พี่
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปแล้ว
พี่เอากูออกไม่ได้กูโดนขัง
โบ๊ทกดเลขห้าสองทีแล้วกดคลิกลูกกิ้งอ่ะ
โอเค
แล้วแล้วไม่พี่
เอ้า
เฮ้ย
พี่เดินออกมาไกลแล้ว กะเพรา
ไปทางไหน
ทำไม
คนขังนี่ไม่เกี่ยว
ทำทำไมพวกพี่ช่างสารเลวจังฮะ
พี่แค่ปิดประตู
เอา
สารอะไร
พี่แค่ปิดประตูเฉยๆส่วนคนออฟอะไม่ใช่กู
เอาตรงๆนะครับ คนคนแรกคนแรกที่ล็อกเลยพี่บ๊อบเนี่ย
ใครออก เอ้า
พี่วอปทำกับน้องเยี่ยง
มั่วเลย
ตรงๆเลย
นี้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้อือหือ ดูไม่ได้ว่างมาดูซอมบี้สร้างมันแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหปืนปืนเราไม่ได้ซื้อเลยไม่ออกแม่งแล้วซื้อปืนก่อนโอ้โหไปซื้อปืนไงก็ไม่บอก
โอเค
ไอ้เหี้ย
เราก็นั่ง
ฮะเรา
แม่ง
ออกเหล็ก
เอา
มาปุ๊บตังก็หมดเอ้าทำไมกูฆ่าได้น้อยจังวะ
เนาะ
ตอนนี้เรามาเล่นสาย sniper นะฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเฮ้ยอย่าเพิ่งปิด
เล่นปืนนี้แล้วกันนะฮะ
ตัวอะไร
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดยังไม่ได้ซื้อปืนเลย เฮ้ยเปิดประตู
ยี่สิบวิวิ่งมาดิ
แล้วก็นี่นะฮะ
ไอ้ สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่หลบไปอย่าขวางทางหลบไปหลบ
นี่นี่ ต่อไปอ่ะโบทช่วยฮิว
หลบ
ตังไม่มีว่ะ
นี่พี่โบ๊ทเนี่ยเลยซื้อกล่องก่อนเลย
ขอตังหน่อย
เงินเหลือศูนย์บาทละ
ไม่ให้นะไม่ให้งก จบไป
งก
จบ จบเลย
พี่บอส
หา
เอาตังค์ไป
ข้างหลังหลัง
เราไปออกทางนู้นประตูนู้นประตูเดียว
นี่ผมให้ตังค์
โอ้ยเขาให้เงินให้
ตั้งยี่สิบสี่บาทนะ
โอ้เยอะมาก
ยี่สิบสี่วัน
อ๋อเด้ โอ้โหสวัสดีจ้า เฮ้ยตัวตัว
อ้าว
ดีจ้า
โบ๊ทโดนขังอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงบอกแล้วพี่บ๊อบเลย
เฮ้ยมันมากันแล้วพี่โอ้โหไอ้เหี้ยมาเป็นร้อยเลยพี่เปิดดิวะ
มาเป็นร้อยเลย
เฮ้ย
อุ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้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 
โบ๊ทพี่ไม่ได้ขังเว้ยรอบที่ใครขังก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยนั่น
โอ้
โอ้
ขัง
โ
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันหลุดมันหลุดไปแล้วครับ
ห โอ้
พี่
โหหน้า
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะขัง
จอมืดหมดแล้ว
พี่ครับ
เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วยแป๊บนึงรอแป๊บ
พี่ครับ
ไหนไหนพี่โบ๊ทไหนพี่โบ๊ท
พี่ครับพี่
อือหือ
พี่กินเปิดดิอย่าล็อกสิ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋ามึงเล่นอีกแล้ว
ไอ้นั่นน่ะขังอ่ะไอ้ไอ้เวนนั่นน่ะ
ไอเวน ใครวะ
ผมเข้าทางอื่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้เล็งไม่ถูกหมดแล้วนะ
ไม่ต้องกดละผมเข้าทางอื่นละ
กระเป๋าไม่ต้องเปิดกระเป๋าล็อกไปเลยมันจะได้เข้ามาทางเดียว
เรา อ๋อ
ไอ้โบ๊ทมาอีกทางแล้ว
แม่งขังเฉยเลย
โอเคครับโอเคครับอุ้ยอย่าแย่งกันฆ่าสิโธ
ระเบิดมีก็ปาปาไปบ้างสิ
เออ
โอ้ยเหี้ยระเบิดโดนระเบิดใครวะเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้โหตกใจ โอ้โห หลายหูแล้วเนี่ยมีหลายหูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ปาระเบิด หลายหู
ดีนะไม่อู้หูอื้อหือแล้วก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บังบัง
อีหี
โดนระเบิดตัวเอง
<laughs> อี
อุ
อีหีนี่มีแล้วเอ้ยไม่ใช่
อือ หินดำดี
ยินทำดี
อะไรอะไรหิ
<laughs>
หินหินดำดี
กระเพราก็กระเพราต้องเจอเพชรแล้ว
โอ
เพช้รตัวยุ่ง
ยุ่งตัวเพชร
ลองผวนดูดิเพชรตัวยุ่งอ่ะ
ยุ่ง
เป็น
เพชรตัว
ตัวเพชร
อะไรวะ
ยุ่ง
ยุ่งตัวเพชร
พุ่งตัว
อ๋อ
อย่าไปหวนอย่างนั้นดิอย่าไปหวนอย่างนั้นดิหวนแบบหวนแบบโง่ๆดิ
เออใช่
เออ ติดเลท
หินดำดีอย่างเงี้ย
เออพุ่งตัวเย็ดอ่ะ
อัน
ดำดีสีไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ขาวส่กปรกคบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คบไม่ได้ด้วย มาเป็นคอมโบเลย
พี่ขวัญพี่บ้าวะพี่หนึ่งอะ
มาเป็นคอมโมโดดากอน
ไอ้ยี่ตังกูไม่พออีกแล้วคืออะไรวะ
<laughs>
<laughs>
ซื้อปืนดีกว่า
ซื้อเกาะแม่งก็
ดู
ไอ้พี่หนึ่งจะตายแล้วไม่ใช่
ตังหมดแล้วอะไรวะขอตังหน่อยดิใครมีตัง
ปืนนี้แม่งแรงเวอร์อะไม่ไหวว่ะ
ตังหน่อยตังหน่อยตังหน่อยโดนเลย
ฮะ
เหลือสองบาทเหลือสองบาท
พี่กินผมมีเอ็ม
ป้าโยนมาบ้างดิ
ไม่โยน
ปลาโอ้โห
เอามา อ่าสองบาท
จะฆ่าป้าคนแรกเลย
อ่าขอบคุณครับ
สองบาทเอาไปเลย
อือหือขอบคุณครับ
ไอ้กูลืมซื้อ
กูจะปล่อยให้ป้าตายกูจะไม่ช่วยป้า
กูลืมซื้อลูกกระสุน
เอาเมื่อกี้กูโยนแล้วนะได้ข่าว
โยนให้ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยโอ้โห
อะไรโอ้
มาถึงมายิงละ
โอ้โ
โห
มาถึงมายิงเลยเหรอ
ห
เมื่อกี้กระจายนะกูบอก
กระจายน้ำแตกเออไม่ใช่
เอ้ยไม่มีคำว่าแตกสักคำ
นั่น
นี่ Berserker เหรอ
เดี๋ยวนี้พี่กินหื่นเนอะ
อีเนี่ย โอ้โหไม่ต้องเล็งแล้วนะจุดๆนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่องหนล่องหน
อุ้ยแย่แล้วลูกหมดนะ
ไอ้เหี้ยใครอ้วกใส่กูเนี่ย
เฮ้ยกรีดมาอืม
ระเบิดดิระเบิดดิ
ไม่เป็นไรครับผมเล่น sniper อยู่ฮะ คอยยิงหัว
โอ้โห
อุ้ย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 
โดนหัวซีโชอุ๊ย
โอ้ยกรีดกรีดจะกรีดจะกรีดจะกรีดโอ้โหเป็นผู้หญิงอย่ากรีดเยอะเดี๋ยวคอแตกนะจะบอกให้
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว หัวแตก เขาจะ
ไอ้เหี้ยทำไมระเบิดมันไม่ระเบิดวะกูไม่เข้าใจ
เอาอีกแล้ว อีเวน
โอ้ยหน้าแดงหน้าแดงแล้วนะจุดนี้หน้าแดงตายแล้วนะคะ
เออ ลูกหมดอีกแล้ว ลูกหมดอีกแล้วอ้าว
คิว
เอ้ยช่วย
คิว
เฮ้ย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 
ด้วยพี่บ๊
ไม่ทัน
โอ้โหอ้าว
อบ พี่
เดี๋ยวนะ
ตาย
เออ
ทำไมมัน
ตาย
ความหัววะ
ขอให้พี่บ๊อบช่วยพี่บ๊อบตายเลย
<laughs>
พี่บอก เฮ้ยอยู่กับเราไม่ได้นะเนี่ย
เอาเลยฮะตอนนี้นะที่สองของเรานะฮะได้แก่พี่โบ๊ทคุงนั่นเองนะฮะพี่กินไปอยู่ที่ห้าได้ไงไม่รู้
อืม
เออเมื่อกี้กูยังที่หนึ่งอยู่เลย
มาที่สี่อีกแล้วนะฮะ
โอ้ยหนึ่งเศร้าแป๊บ
ตาย
ส่วนพี่หนึ่งนะฮะตกไปอยู่ที่โลนะฮะก็
สุดท้ายเลย
ลูกกระสุนหมด
โหลดทุกเกมค่ะ
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด
ก็
บวกกูไหมล่ะ
ก็โลตลอด
บวกกูไหมล่ะบวกกูไหมล่ะบวกกูไหมล่ะ
โหลดตลอดกาลอยู่แล้ว
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดบวกเว้ยลูกกระสุนหมดบวกเว้ย
ส่วนพี่โบนนะฮะตอน
คือแบบ
เออ
นี้นะฮะได้ใช้มีดสู้กับซอมบี้นะฮะ
เออ ลูกกระสุนหมด ลูกกระสุนหมด ว้
เกมนี้
หน้า
า
นะเกมนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดนะคะเพราะว่าแม่งโป๊ทั้งเกม
หลังไม่สนใจ
โอ้โหนัง
โบ
กินตายตายแล้ว
อ้าวไซเลน
อ้าวแล้วกูคนเดียว
เอาเลยฮะพี่กินสุดยอดเลือดเหลือหกด้วยครับ
เลือดเหลือหกด้วย
โอเคฮะพี่กินประทะซอมบี้นะแบะ
อื
ยังยัง
ม
ยังรอดยังรอดอยู่
อุ้ยกินแม่งสุดยอด
ยังรอดอยู่ เอาเลยครับจุดนี้หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินช้าว่ะ
อีกสามตัวอีกสามตัวนะ
ตัวเอง สุดยอดฮะ
สามตรงไหนว่าไม่สามแล้วเนี่ยอีก
อีกยี่สิบตัวครับ
อีกสิบอีกยี่สิบตัวดูผิด
เอาละเอาละ
โอ
ด้วยมุมเมนต์
้
มุมเมนต์สุดยอดหัวทุกเม็ด
ทุกคนรอจีนเพียงคนเดียวนะ
เออพี่จีนไม่พี่จีนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราเดียว
รอ
นั่งเลยแต่ว่าอย่าตายเป็นพอ
กินมาม่ารอ
ระเบิดแม่งหมดว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยไซเลนอีก
เอาละฮะพี่จีนฮะพี่จีนเราจะทำยังไงพี่จีนพี่จีน
สิบสองตัว
เดี๋ยวดิ ทำไมกูเดินอยู่อย่างเงี้ย
พี่จีนอย่าตายนะ พี่จีน
กระสุนหมด
กระสุนหมด โอ้โหแล้วมีคานตามมาด้วยหนึ่งตัว
มีดมีดมีดบูเลยครับมีดบูเลยฮะ
เฮ้ยกระสุนกระสุนเก็บแล้วเก็บแล้ว
นั่นมันนั่นมันลูกนี่นะ
มันกระสุนหรือเปล่า
ลูกพี่กิน
ไม่รู้ ลูก
อืม
กระสุน มันแป๊กเปล่าวะ
ทุกคนเริ่มเงียบนะเฮ้ยกีโบกีกินข้างข้าง
อุ้ยเหี้ยข้างหน้า
โอ้ไซเลนมาไซเลนมา
โอ้โหสุด
เป็นผู้หญิง
กี่ตัวเนี่ย
ยอด
นี่กรีดดังโอ้โห
พี่จีนเรามีดบวกเลยครับ
โอ้โห โอ้
ฝ่าดงมาได้ไง
โห ไม่น่ารอด
กระสุนแม่งหมดอีกแล้ว
ไม่น่ารอดก็รอดได้นะอีกห้าตัว
โหพี่จีนบวกเลยใช่ผม
พวกเหี้ยเลื่อนเหลือสามสิบสี่
ขั้นเทพกันเลย
พี่โบทครับ
ครับ
ให้กำลังใจหน่อยครับ
ตายเร็วๆวะน้อง
แหม
ตายเลย
สุดยอด
อารมณ์มันแบบสุดยอดเอออารมณ์มันนะเอ้ยโอ้โหตายครึ่งตัว
หมดแล้วหมดแล้ว
เย้
อ่า เก็บปืนใครไม่รู้
อือหือ
คือเหี้ยอะไรเนี่ยปล่อยให้กูลุยคนเดียวเลยฮะ
โอเค
<laughs>
<laughs>
นี่แหละพี่ ผมที่สามเลยเนี่ยผมดูแล้วผมเก่งผมไม่อยากอยู่ที่หนึ่งไงพี่
เออกูได้ตังค์สองพันเนี่ยกูซื้อเลยสบายเลยเนี่ย
ที่หนึ่งเอาวะ ผม
ตอน
พี่
ตาย
แรกบ่น
กิน
อะเมื่อกี้
นะไม่มีตังค์
ถ้าไม่แบ่งนะฮะพี่กินเมื่อกี้ผมให้พี่ตั้งยี่สิบสี่บาทนะ
เออ
ยี่สิบสี่
เมื่อกี้ผมให้พี่กินตั้งตั้งสองบาทเลยนะพี่กินไม่แบ่งนี่มีเรื่องอะมีเหลือง
ยี่สิบสี่ คุ้มไหมน่ะ
แล้วทำไมทางซื้อมันไกลอย่างวะเนี่ยฮะ
พี่กินเอาดิ
เดี๋ยวดิซื้อปืนกูก่อน
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
เร็ว โยนมาแล้วว่ามีตังค์ บอกเธอฉันไกลแค่ไหน
บอกที
บอกเธอ
ซื้ออะไรไม่ได้เลย
กูจะบอกเธออะทำไมอะตังค์มาดิเฮ้ยจะหมดเวลาเนี่ย แม่งโคตรงกเลย
พี่กิน
ซื้ออยู่ใจเย็นดิ
ตังค์มาโอ้
เหลือสี่สิบเล่าแป๊บ
เหลือสามร้อย
อ่ะเหลือเก้าสิบสี่
ไม่มีใครเอา
เอ้าเรื่องแม่งปิดเงินแม่งอยู่ในนู้นด้วย
พี่โบ๊ทเอาไปสามบาท
เพื่ออะไรวะ
โอ้โหสามบาทนี่
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
คูก้าสามเม็ดเลย
โอ้โหอย่า
โอ้โห Siren Siren
กรีดอย่ากรีดอย่ากรีดอย่ากรีด
ไปเล่นฮิวไปเล่นฮิวไปเล่นฮิว
โอ้ยอย่าพุ่งอย่าพุ่งมา
คนละไซเลน โอเคฮะเราเล่นสาย sniper นะครับแต่ว่าเอา
พี่วอฟหนูเองไม่ใช่พี่วอฟดิกะเพรา ชื่อไม่หวัดวิวเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย
ป้าอย่าเดินแยกไปดิ
เฮ้ยผมไม่เคยแยก
ตามกะเพรามากะเพรานำมา โทษเลย
โดนแล้ววะ
โอ้กะเพราไม่ขั้นเทพ
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วไม่มีคำว่าตาย
กูรู้สึกเมื่อกี้มึงตาย
ใช่เหรอวะเมื่อกี้ใครตายวะ
อุ้ยอุ้ยโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
อุ้ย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 
เอาแล้วอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อุ้ย เราเราไม่ทิ้งเราไม่ทิ้ง
อุ้ยอย่าอ้วกไฟดีเหม็น
โอ้โห
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โห
อ้าว
ว่าไป
โอ้โหมาบานเลย
ถอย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 
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยแดงหน้าแดง
เรา
ระเบิด
หน้าแดง
เราก็ไปบังเขา
อุ้ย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 สภาพนี้ไม่รอดแน่นอน
เอ้ยยายอืมโอเคครับรอดครับ
ที่มีปืนระเบิดเนี่ยมันเลยรอดกับเรา
เฮ้ยฮิวใครฮิวได้มั่งฮิวให้หน่อยดิ
อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูยิงโดนตัวเองอะไรเนี่ย
ฮิวเรื่อยๆ
อืม
โอเคฮะ
อุ้ยตกใจตัวเขียวๆเนี่ยวะ
ทีนี้
ไอ้ตัวตัวตัวร้องตัวตัวพูดได้มาสองตัว
อุ้ยพี่บ๊อบ
ไหนไหนไหน
ตัวพูดได้มั้ย
ที่เก็บแมงมด
ใช่ล็อก
ตัวพูดได้
อ้า อ้า
แอร์ด้วย แอร์แอร์แอร์
อ้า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 
แอปแอร์ป่ะครับ
เจอกูก็ตัวแตกหมดแหละ
ใจลอยมันร้อน ไปอ้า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 
แอ ร์แอร์แอร์
ยิงวัวนะ
โอ้ยเหี้ยโดนโดนอ้วกมันโอ้ย
อุ้ยอุ้ยหืม
พี่กินอยู่ไหนพี่กิน
ตัวน้องหนตัว
โอ้โ
ช่วยแล้ว
น้องหน
ห เฮ้ยมันชอบมาแบบล่องหนนะแล้วแบบ ไม่เห็นน่ะ
ใต้ฮิวตัวเองก่อนไหม
เอ้ยลูกหมด
เออวันลืมเฮ้ยเฮ้ยเลือด
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวนี้หนีไปฮะ
อุ้ยอุ้ยโดนล้อมโดนล้อมโดนกรีด
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ย
เอ้ยตัวตัวร้องได้มา
อืม
ช่วยช่วยก่อนช่วยก่อน
ไซเลน
โอ้ยลูก
คว้างระเบิด
ฮิลมา
คุณหมดลูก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 คุณหมด
ไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ถอยหลังถอยหน้าไม่ได้เลยโดนหมดเลยอะ
ตอนนี้เราโดนล้อมอยู่เนี่ย
ช่วยฮิวพี่โบ๊ทหน่อยครับพี่โบ๊ทเราใช้มีดบวก
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ โอ้
ยิงไม่คิดชีวิตเลยนะ
โอเคครับ
มาดิ มาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยถอยถอยถอยตัวล้อมาอีกแล้วตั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 ว
มอสมอสถอยปะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ my god โดนล้อมแล้วนะ
เขาซ่อม
โอ้โดน
จุดนี้
เขาซ่อม
โอ้
ล้อมโดนล้อมเหรอ
ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาละครับ
นี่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 โอ้โหไม่หมด
พี่วอบอ่ะช่วยครับ
หมดแล้วเนี่ย ทางเนี้ย
Thank you very much
คอยฮิว
อืมอืมจะตายแล้ว
ซื้อปืนแรงๆมาใช้กันไหม
อยู่ตัวเอง ไม่มีตังค์ครับบอกตรง
สองร้อยกว่าเอง
เออ
มียูสามร้อย
ปาระเบิดอ่ะมีระเบิดก็ปาปาไป
คนมีตังค์ก็พูดคน
ถ้าระเบิดตัวไหนวะ
ตัวจี
มีตังค์ก็พูดได้
ตัวจี
ไอ้คนไม่มีตังค์เนี่ยแม่งก็ได้แค่ดาบเนี่ย
ใช่
ดาบมีด
กว่าจะมีตังค์มันต้องเก่งก่อนบด
แน่ใจดาบแน่ใจหรือว่าดาบ
เรียกให้เป็นดาบอย่าเรียกมีดดิมันดูเชย
เฉยด้วย
อ๋อ
ดาบ
มันดูไม่มีคุณค่ามันอยู่กับเรามาตั้งนาน
อ้าว
เราเรียกว่ามีดพระแล้วกัน
พระ
แสดงว่าไม่มีพ่อแม่
รู้สึกว่ามีดพระกูเกือบโดน โดนหลานเอามาฟันคออยู่
อ๋อ
ไม่ซื้อปืนแล้วนะ ทำไมทุกคนยืนนิ่งไง
ซื้อปืนไง
ไม่มีใครคุยเลยยืนเหมือนโดนสตาร์ไว้อะ
คือปืน
อย่าถามอะไรไม่เข้าเรื่องได้ไหม
<laughs>
พี่โบทเนี่ยตอนนี้เราสายเดียวกันแล้วนะ
มองทำไม สายสายไฟนะ
sniper
สายที่แสดงว่ามาช้าใช่ไหม
ใช่ครับเจ้าชายสายสนุกครบเลย
กะเพรายิวตัวเองหน่อยก็ดีนะ
โอ้โห
โอ้โหมาแล้วนะตัวสองไม่ใช่ไม่ใช่
พี่กีนนี่หื่นเนอะ
โอ้ยถอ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 ย
โอ้ยกระเด็นเลย
อะไรวะ
เอาอะไรมาจิ้มผมไม่รู้นะ
ช่วยด้วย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 
อุ้ยอ้าวกำแล้วพี่หนึ่งอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ข้างหลังเนี่ยหลังสุดเลยเนี่ย
ไหนวะ
โอ้โหเรื่อยเรื่อย
วิ่งตรงมาดิ
แย่แล้วโดนล้อม
วิ่งตรงมา
ตรงแล้วไปแล้ววิ่ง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 
อยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ตรงไหนวะ
ป้าไปผิดทางเปล่าวะ
กินไป
ไม่รู้อ่ะบอกให้ตรงก็ตรงไปเลยเนี่ย
นั่นไงอ๋อเจอแล้วครับ หิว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  หิวไม่ได้
ถอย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 โอ้
อ้าวพี่บอส
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนล้อมโดนล้อมตัวโอ้ย
โอ้ย
อ๋อโอเคครับระเบิดใครไม่รู้
ระเบิดกูนี่แหละแล้วกูจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โห
จิวบาย
โดนระเบิดตัวเอง
คุยเรื่อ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 ย
โอ้ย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 เรื่อยเรื่อยอืม
พี่วอปโอ้โหพี่วอปเรา
ตาย
บอกตรงๆเลยว่าไม่น่ากลับไปช่วยป้าเลย
ไม่ได้การแล้ว <laughs>
โอ้ยไม่หู เยอะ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 
คือถ้า คือถ้าเรารอเรารอให้ป้าวิ่งมาแล้วเราค่อยยิงทีหลังดีกว่า
ก็จะไม่เยอะ
ตายฮะจะอยู่อยู่ที่โดนล้อมทุกทางเลย
เหลือใครอ่ะ
เหมือนกะเพรากับ
Kra Prow กับใครอ่ะใครก็ไม่อยู่
ใครก็ไม่รู้ กับใครโชว์
อืม
เอาเลยครับรวมกันเราอยู่หมาหมูเราตายฮะ
นั่นข้างหลังมามีดมีดโอ้โห
เราวิ่งตามมันไปวิ่งตามมันไป Kra Prow คนละทางกัน
เอาลง <laughs> โอ้ชิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดไปกิบ
แม่งโดนระเบิดตัวเองตายเลยกูเมื่อกี้
เมื่อกี้แม่งอย่างงงเลยแม่งโดนล้อมแล้วแบบเดินไม่ได้ขยับไม่
โอ้
โอ้แย่แล้วลาก่อน
ได้
มันต้องปาระเบิดอ่ะ
ลาก่อนพวก เรารอเก็บของนายอยู่
ลาก่อน
ไม่เป็นไรกูมีฉากหล่อแล้วหนึ่งต่อยี่สิบ
กู
เดี๋ยวผมจะแซงไปที่หนึ่งให้ดูครับ
น่าจะได้อยู่เลยหมดกอง
สี่สิบเอ็ดตัว โอ้โห มันพุ่งมาแบบเยอะมากอ่ะ
ระเบิดหมดระเบิดหมดโอ้ชิตแย่แล้ว
โอ้โห
กระเพราใกล้จะชะตากรรม
โอ้
มีด
เดียวกับพี่แล้ว Kra Prow
โอ้ no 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 no
ไอ้เหี้ยนี่ใกล้ตายแล้ว Kra Prow
อ่า
เรียบร้อย
Kra Prow ชะตากรรมเดียวกับพี่แล้ว
อ้าวเลื่อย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 แล้วเดี๋ยวมา เลื่อยกันเลย
ข้างหลังข้างหลัง
กระเพราข้างหลัง
เฮ้ย
กระเพาะ
ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวอ้าวอ้าว
หลังข้างหลังโอ้ยตาย
อ้าว
โอ้โห
ตาย โอ้โห เป็นผู้หญิงที่แบบ
อ้า
ไม่มีความเป็นผู้หญิงแหละ กรี๊ดอย่างนี้
ไม่อยู่เกมเย้เฮลแล้วเจอกันครับ
แล้วดูหย่อนยานย้อยย้ายหมดเลยอะ
ย้อยยาย
ดำด้วย